สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาอีกครั้งกับการเล่าเรื่องผีนะคะสำหรับแมปนี้เรายังเหลืออยู่สามเรื่องที่เรายังไม่ได้เล่านะคะก็จะมีเรื่อง Sonic E X E นะคะแล้วก็เรื่องเราเคยเป็นทหารโอเคแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ในห้องนี้ต้องเข้าไปในนี้ถึงจะได้เจอนะคะเอาล่ะเราจะมาเล่าทีละเรื่องก่อนสามเรื่องนี้รู้สึกจะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับโรงเรียนสยองขวัญแล้วนะเออรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องใหม่แล้วเรามาดูตัวละครกันว่ามีใครบ้างนะคะคนแรกชื่อว่าคิงคนนี้ชื่อคิงคนที่สองนี่ชื่อโชนใช่พี่โชนหรือเปล่าคะพี่โชนในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักหรือเปล่าส่วนคนนี้ชื่อฟาร์มนะคะโอเคเอาละเรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเรื่องราวเกี่ยวกับทหารหน่วยหนึ่งเขากำลังต่อสู้กับกองโจรเป็นกองโจรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละมีธงชาติด้วยแต่ธงชาติประเทศอะไรวะเนี่ยมีรูปเคียวเกี่ยวข้าวด้วยเนี่ยอ๋อนี่ไงเขาพูดอย่างนี้วันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่คอมมิวนิสต์ในประเทศไทยและนี่ก็คือทีมของฝ่ายทหารเออพวกมันยิงกระสุนแรงมาใส่เรามันมีรถถังมาด้วยแถมทุกคนถือปืนอีกปังเออฉันโดนยิงแล้วม่อนอย่าตายนะม่อนม่อนอย่าตายนะช่วยด้วยฉันโดนยิงมัดมัดไปช่วยม่อนก่อนฉันก็ถูกยิงเหมือนกันคงจะไปช่วยไม่ได้มันกำลังยิงกระสุนหนักมาใส่พวกเราพวกเราจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้อาวุธของมันแข็งแกร่งมากฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยพวกเราโจมตีมันเลยบุกอ๋อคนนี้นั่นเองคือผู้กองฟาร์มบุกเลยฉันบอกให้บุกนี่ผู้กองสั่งแล้วบุกไปข้างหน้าฆ่ามันให้หมดในที่สุดกองกำลังของทหารไทยก็ตายกันเกือบหมดลาก่อนทุกคนยิงให้หมดยิงให้หมดมันจะตายหมดแล้วรับทราบนี่ตอนนี้ทุกคนก็ตายกันหมดเหลือแค่เราสองคนจะทำยังไงกันดีแล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะฉันมีแผนดีๆแล้วนี่ไงฉันมีระเบิดนายนายจะทำอะไรระเบิดนี้นะฉันจะเดินไปในกลุ่มพวกมันและฉันจะพีชีพระเบิดนี้จะทำให้พวกมันตายทั้งหมดไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียละฉันจะช่วยนายเองไม่นะโชนนายจะทำอย่างนี้ไม่ได้เราโชนก็หิ้วระเบิดพีชีพเข้าไปในกลุ่มศัตรูไม่นะโชนระวังโชนขอให้มีความสุขนะคิงฉันทำเพื่อนายเลยโชนถือระเบิดพีชีพเข้ามาในกลุ่มศัตรูและทันใดนั้นทุกอย่างก็ระเบิดเป็นจุนอ้าช่วยด้วยร้อนร้อนมองไม่เห็นอะไรเลยนี่มันระเบิดพีชีพใช่ไหมเนี่ยผู้กองฟาร์มเกิดอะไรขึ้นผู้กองฟาร์มฉันก็ถูกระเบิดเหมือนกันทำไมพวกเอ็งไม่ยิงให้มันตายก่อนมันเข้ามาวะผมไม่ทันเห็นและในที่สุดชัยชนะก็เป็นของกองทัพทหารไทยชนะแต่ว่ากลับบ้านคนเดียวนะใช่เหรอ <laughs> สามสิบเก้าปีผ่านไปไวเหมือนโกหกแสดงว่านี่คือคิงที่แก่มากๆโชนเอ้ย ฉันก็แก่มากแล้ว ฉันยังไม่ทันได้ตอบแทนบุญคุณนายเลย ขอบคุณนายนะ ที่ช่วยฉันน่ะ
เสียงเหมือนคุณยายเลย
เออ ขอบคุณนายนะ ที่ช่วยฉันน่ะเพราะมีวันนั้น ฉันถึงมีชีวิตอยู่ได้ถึงตอนนี้ ไม่แก่ตายสักทีเลย
ในขณะที่คิงมาเยี่ยมที่หลุมศพของโชน
แก
เอ๊ะ นั่นใครน่ะ
แกจำฉันไม่ได้เหรอ
แก่แล้วใครจะไปจำได้ล่ะ
ฉันแค้นมากๆ ฉันคือผู้กองฟาร์ม
ฮะในผู้กองฟาร์มวันนั้นเหรอน่ะ แกคือผู้กองคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
ใช่สิจำฉันไม่ได้แล้วเหรอ ฉันแค้นมาก ฉันรออยู่ที่นี่มานานมาก ฉันไปเกิดไม่ได้ ถ้าแกยังมีชีวิตอยู่
เอ๊ะ แก แกต้องการอะไร
ต้องการชีวิตแกไง ฉันต้องการให้แกตาย ฉันต้องการให้แกตายแทนฉัน ฉันถึงจะได้ไปเกิดใหม่
หมายความว่า นายต้องการหาตัวตายตัวแทนงั้นเหรอ
ใช่
แล้วทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นแกก็ได้ ฉันแค่อยากฆ่าทหารไทย
เอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ฉันปลดประจำการแล้วนะ ปลดมาตั้งนานแล้วด้วย
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
เรื่องมันผ่านมาตั้ง สามสิบเก้า ปีแล้วนะ ทำไมนายยังแค้นอยู่อีกล่ะ
ไม่รู้ ฉันแค่ต้องการฆ่าทหารไทย ฉันจะล้างแค้นที่มันฆ่าข้าในวันนั้นอ๋อมีทหารมา แกดูข้างหลังซะ
ฮะ มีทหารขี่รถมาจริงๆด้วย
ฉันจะทำให้ทหารคนนั้นตาย
ไม่นะ อย่าทำร้ายคุณทหาร ทหารคนนี้ขับรถผ่านมา โอ้ ขับรถมาดีๆ จู่ๆทำไมเกิดไฟไหม้เนี่ย ช่วยด้วยครับ ผมถูกไฟไหม้ ช่วยด้วย ไม่นะ อย่าทำร้ายคุณทหารสิ ช่วยด้วย ผมถูกไฟไหม้อ่าช่วยด้วย ผมจะตายแล้วอ่าช่วยด้วยทุกคน เกิดเหตุไฟไหม้ ช่วยด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดก็มีทหารตายเพราะฝีมือข้า ข้าสมใจแล้ว ข้าขอไปเกิดใหม่ละกัน
ไม่นะ ทำไมผีมันจองเวรจองกรรมขนาดนี้
เรื่องของข้าไปละ ข้าไปเกิดใหม่ก่อนละกัน เกิดชาติหน้า อย่าเจอกันอีกเลย ข้าเหนื่อย
แล้วเรื่องราวของทหารก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ น่าสงสารเนาะ ทหารคนนี้ขับรถมาเฉยๆตายซะงั้น ไม่น่าขับมาตรงนี้เลย เอาละเรื่องต่อไปนะคะที่เราจะมาเล่านะคะ เรื่อง Sonic dot E X E ค่ะ ในนี่คือคนใหม่ของเรื่องนี้ ไหนดูสิ คนนี้ชื่อว่าคาว เด็กชายคาวเนี่ยกำลังดูทีวีอยู่ มีอะไรสนุกไหมเนี่ยทีวีวันนี้ เฮ้อ เบื่อจัง หาอะไรดูดีกว่า โอ้ซูเปอร์โซนิกมา เย่โซนิกมาแล้ว เรื่องนี้สนุก ฉันจำได้ ขณะที่ข่าวกำลังนั่งดูโซนิกไปสักพักหนึ่งอะไม่นะ นี่หกโมงแล้วเหรอเนี่ย แย่แล้วคสชมา จะทำยังไงดีเนี่ย โอ้กำลังดูหนังอยู่สนุกแท้ๆ จะมาขัดทำไมล่ะเนี่ย น่าเบื่อจริงๆเลย ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้ แล้วข่าวก็โยนกระป๋องไปที่ทีวี ในกระป๋องยังมีน้ำอยู่ เมื่อข่าวโยนไปโดนทีวีปุ๊บ ไฟก็ช็อตขึ้นมาทันที แย่แล้ว ทีวีโปรดของฉัน มันพังเพราะคสชแล้วเนี่ย ดูสิ ควันขึ้นขโมงเลย ในขณะที่ข่าวกำลังตกกระจายกับการที่ทีวีมีควันขึ้นนั้น จู่ๆก็มีบางอย่างโผล่ออกมาจากทีวี เอ๊ะ ตัวอะไรอ่ะ แกเป็นใครเนี่ย นี่มันซูเปอร์โซนิกใช่ไหม แต่ทำไมซูเปอร์โซนิกมันตาแดงๆ ฟันคมแหลมอีกต่างหากแล้วเนี่ย ฉันคือ Sonic .exe แกทำให้ฉันออกมาข้างนอกได้ ฮะ ฉันทำอะไรนะ แกขว้างกระป๋องใส่ทีวีใช่ไหม ฉันก็เลยออกมาได้นี่ไง แล้วตอนนี้ฉันเหงามาก ฉันต้องการให้แกมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน ฮะ อะไรนะ มามา มาอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้ว Sonic .exe ก็ลากข่าวเข้าไปทีวี ไม่นะ ช่วยผมด้วย อย่า ช่วยผมด้วย ไปอยู่ด้วยกันนะ ไม่ ไม่จริง แล้วร่างของข่าวก็ค่อยๆทะลุเข้าไปในทีวี หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นข่าวอีกเลย และบนหน้าจอก็มีรูป Sonic E X E กำลังบายบายให้ทุกคนอยู่ เรื่องราวของ Sonic E X E ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ
เอาละเรื่องราวในห้องนี้เราก็เล่ากันจนจบทุกห้องแล้วนะคะ ต่อไปยังมีอีกเรื่องนึงที่พี่ปุ๊กยังไม่ได้เล่านะ เรื่องนี้อยู่ในแมปตรงนี้ แล้วก็ห้องนี้จะมีแค่สามแมป ซึ่งพี่ปุ๊กเล่าไปแล้วเรื่องความลับชั้นห้า แล้วก็เรื่องเพื่อนนักเรียนมาเรียนหนังสือใช่ไหม เพื่อนผีมาเรียนหนังสือ นี่นี่ก็จะมีห้องนี้ชื่อว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะ และนี่ก็คือคนใหม่ในเรื่องนี้ ผู้หญิงคนนี้ชื่อปลิน ส่วนผู้ชายคนนี้ชื่อซือเนโอะ ว้าว เอาละนี่คือปลินกับซือเนโอะนะคะ
เวลาสองทุ่มในโรงเรียน
มาอยู่อะไรในโรงเรียนสองทุ่มล่ะเนี่ย นี่ซือเนโอะ เธอรู้เรื่องราวของโรงเรียนนี้ไหม
ฉันรู้ ฉันรู้ ฉันรู้จักโรงเรียนนี้ดี เคยมีคนเล่าเรื่องราวของโรงเรียนนี้ให้ฉันฟังด้วย
มันว่ายังไงเหรอเธอ
โรงเรียนนี้เคยเป็นวัดมาก่อนแหละ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกให้เธอรู้ เขาลือกันว่าโรงเรียนนี้มีขุมสมบัติซ่อนอยู่ที่ป้ายชื่อหน้าโรงเรียนละ
จริงเหรอ แล้วเธอบอกเรื่องนี้ให้ฉันรู้ทำไมเนี่ย
พวกเราจะได้ไปขุดกันไง มันอยู่แถวหน้าโรงเรียนด้วย
เออ ฉัน ฉันไม่ไปหรอก มันน่ากลัวจะตาย ซื้อในอบไปคนเดียวเถอะ
นี่ปลิน อย่าป๊อตสิ ไปด้วยกันสิ
ไม่อะ ฉันไม่อยากรวย เธอไปเถอะ
ก็แล้วแต่นะ ถ้าฉันขุดได้ ฉันไม่หารนะ ฉันบอกก่อน
เออ เออ ไปเถอะ ฉันว่าสมบัติไม่น่าจะเอาได้ง่ายๆหรอก
ฉันไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยง ฉันไปแล้วนะ แล้วแต่นะ ฉันจะไปขุดคนเดียวก็ได้ ฉันจะรวยแล้ว ฉันจะซื้อบ้าน ซื้อรถ แล้วก็ไปเที่ยวทุกวันเลย เลิกเรียนไปเลย แล้วอย่ามาขอเงินฉันล่ะ ฉันจะไม่ให้เธอสักบาท เพราะเธอไม่ยอมไปเป็นเพื่อนฉัน เออ ฉันไม่ขอเงินเธอหรอก เธอไปเถอะ เฮ้ย สงสัยฉันจะต้องลงมือเองซะและ แต่เรื่องแค่เนี้ยมันจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวต้องไปหาเสียมมาขุดก่อน ในที่สุดซึเนโอะก็เดินมาถึงที่ป้ายหน้าโรงเรียน ว้าว มันมีใครอยู่ด้วย เสร็จเรา ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่ามีสมบัติอะเอาละฉันจะขุดตรงนี้แหละ เมื่อซึเนโอะขุดไปสักพัก ก็เจอหีบสมบัติ อ๋อ นี่มันอะไร นี่มันหีบสมบัตินี่นะ มีสมบัติจริงๆด้วย ฉันจะรวยแล้ว ว่าแต่ทำไมอากาศมันร้อนจังเลยวะ โห พอเปิดออกมา ทองเต็มเลย โอ้ <laughs> ดีแล้วที่ปริ้นไม่มา จะได้ไม่ต้องมีคนมาหาร <laughs> ในขณะที่ซึเนโอะกำลังชื่นชมกับสมบัติที่ตัวเองได้ขุดนั้น ด้านหลังก็มีผีปู่โสมโผล่ขึ้นมา แล้วก็ง้างดาบเพื่อที่จะฟันซึเนโอะ
นี่มันสมบัติของข้า
แล้วปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็ฟันไปที่คอของซึเนโอะตายคาที่เลย
ตายซะเจ้าเด็กโลภมาก
คอของซึเนโอะขาดกระเด็นเลยทีเดียว เออ ตายไม่ทันตั้งตัวเลยเนี่ย
ไปลงนรกซะ
แล้วซึเนโอะก็ตายคาขุมสมบัติที่อยู่หน้าโรงเรียน สักพักสมบัติที่ซึเนโอะได้ขุดนั้นก็หายไป คาดว่าจะกลับไปอยู่ใต้ดินดังเดิม แต่ศพของซึเนโอะก็ยังคงอยู่บนพื้นดินทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม โดยจะไม่มีวันที่ใครจะได้ครอบครองสมบัตินี้ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะ ในที่สุดเราก็เข้ารบ เอ้ย ในที่สุดก็เข้ารบ เอ้ย ในที่สุดก็เล่าครบ เออ ในที่สุดเราก็เล่าครบทั้งสามเรื่องนะคะ แล้วก็เล่าครบทั้งสอง map เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะ พี่ปุ๊กก็จะต้องไปหา map ใหม่แล้ว ถ้าเกิดมีน้องๆ เอ่อ มี map ไหนที่พี่ปุ๊กยังไม่เคยเล่าน่าสนใจก็บอกพี่ปุ๊กได้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมค่ะ เจอกันใหม่ part หน้าจ้า บ๊ายบาย